มื้อนี้เราทำลาบนะคะ
ลาบเป็ดนะครับลาบเป็ด
ลาบ ค่ะลาบ
เดี๋ยวจะทำให้อร่อยเลยครับ
แต่อย่าลืมใส่ผงชูรสนะคะไม่ค่อยแซ่บ
ใส่เยอะไม่ได้ครับ
สิบบาทจะเบิดที่เดียวแล้ว
โอ้ย
เพราะว่าครับ
เพราะว่า
นี่
เขาผัด
เจียวสิหอมนะคะ
อันนี้ใบมะกรูดนะจ๊ะ
ไม่เจียวมันคือเฮ็ดตั้ง
ใส่ตรงนี้เลยครับ
ใบมะกรูดหั่นฝอยนะ
บ่ต้องละมันถ้าเจียวนะมันหลายขั้นตอนไป
ดูเลยครับช็อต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  การลาบเป็ดนะครับ
โทรศัพท์กับลูกแป๊บเดียวหนูทำเองพี่ หนูทำเอง
ผัดผัดเครื่องในกับหนังก่อนค่ะ
โอเคโอเคไปไปนั่ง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 หนูทำเอง แป๊บนึงก่อนไปเนี่ย
ผัดผัดเครื่องในให้น้ำมันออก
เครื่องในก่อนให้น้ำมันออกก่อนแล้วก็จะผัดเครื่อง
พี่น้อง
จ้ะ
รอรอให้น้ำมันเพิ่นออกจากหน่อยก่อนเนาะค่ะ อันนี้กำลังเจียวหอมอยู่เด้อค่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวใจเย็น บักคาบัก
เวลาในยามค่ำคืนเนาะค่ะ กินข้าวแลงกันไปเนาะค่ะ
พี่ใส่ ตามก่อน
จามจามพริกป่นค่ะแม่ครัวเฮา พี่น้องอนุญาตเห็นหน้าไหม
ไม่ไม่ก็ได้
ไม่ไม่
ได้หมดได้
ได้หมดถ้าสดชื่น
ไม่เป็นไรพี่ไม่มีปัญหาอะไร
โอ้ยเป็นแต่แซ่บแต่พี่น้องเบิง
อ่าบีบอันนี้หล่นร่วงลงไป
หอมห่วยๆหอมข้าวคั่วใหม่เนาะ เสน่ห์ของลาบคืออยู่กับข้าวคั่วใหม่เด้อค่ะข้าวคั่วหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ มันจะแซ่บอันนี้กระเทียม เจียวหอมเจียวนะคะ
ไม่ได้หรอกเราเจียวเอง
หอมเจียวนะคะอันนี้เนาะ
เพราะว่าคนเมาทำมันแต่อันนี้เอาคน เข้าไหม พี่น้องกินเหล้าอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ พบปะสังสรรค์กันนะคะพบปะสังสรรค์กันเนาะ
เดี๋ยวไปนะก่อน
อารมณ์เขาเลยสิไปกับเพลง
มะนาวเนี่ยเราเริ่มบีบไปหมดแล้วเนี่ย
ซีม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 ค่ะ
แบบ คนแบบนี้เด้
ค่ะ แบบคนแบบถึงตูดเลยใช่ไหม
คนงัดขึ้น
มันจะได้เข้ากันเนาะค่ะ คนแล้วเขาก็เซี่ยวหอมมันนี่ใส่เด้อค่ะ
ทีหลัง
เสียงเพลงมันดังเด้อค่ะ
เราเนี่ยอะไรนี่ไงไอ้ลาบ อะไรเครื่องอะไรนี่ไง
เสียดายมัน
โอเคนะคะ
แขนใหญ่แขนใหญ่
เรียบร้อยนะคะ เอาเด้ออาเจ้อาเจ้เนี่ยเด้อ
สุดยอดสุดยอดสวยงามมากนะคะ
คนแบบนี้ให้มันข้างล่างไง
ค่ะ
คนแบบคนแบบนี้ให้มันข้างล่าง
น้ำลายออกแล้วเด้อค่ะน้ำลายออกแล้ว
โอเคค่ะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อค่ะ
ขอบคุณพี่ใหญ่ครับวันนี้ ดูแลกันทั้งวันเลย
บอกอย่าพูดมาเนี่ยไปทำเนี่ย ไป อากูจะเอาช่วย
ตะวัน